สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปส่องคนคุยเก่าคนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ EP นี้เนาะชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิกนะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความรู้สึกของเราก่อนแล้วก็ตามด้วยของเขาแบบเต็มๆกัน ซึ่งคลิปนี้เป็น Random อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้นะคะ เราฟังผ่านๆนะ ไม่ต้องยึดมากนะ ไปดูกัน ชาวธาตุน้ำค่ะไพ่พลังงานหลักของตัวคุณหน่อย คุณเป็นยังไงมั่งเอ่ย ขอไพ่หน่อยนะคะ The World เหมือนของพิจิกไหมพิจิกก็ได้ The World เนาะตอนที่พี่ดูในรายราศีใช่ไหมแฮปปี้มีความสุขดีนะคะ เข้าอกเข้าใจกับชีวิตดีค่ะ ว่า process ของชีวิตมันมีอะไรนะคะ หลักๆตอนนี้ตัวคุณบางท่านใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ผลหมากรากไม้ ต้นมงต้นไม้ว่าไป หรือบางท่านใช้ชีวิตอยู่แบบธรรมชาติ คือ คำว่าแบบธรรมชาติคือคุณเป็นยังไงคุณใช้ชีวิตอย่างนั้นน่ะ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งตามใจใคร คุณอยากทำอะไรคุณทำขอเพียงแค่ว่ามันไม่เดือดร้อนใครเท่านั้นแหละ แต่คุณทำมันเป็นตัวของตัวเอง หลายท่านอยู่ในจุดแบบนั้นนะคะ ในเวลานี้นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะไปดูกันก่อนว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเป็นยังไงอ่ะ คนที่ได้คลิปนี้ไปขอไพ่หน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะ The Fool ว้าว8ถ้วย 6ถ้วย ไพ่ Temperance พี่ว่าคุณเป็นอิสระนะ ตอนนี้สิ่งที่คุณเป็นคือคุณเป็นอิสระจากภาวะความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับ จากที่เคยยื้อยุดฉุดกันอยู่ในความสัมพันธ์ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุยอะไรเงี้ย เหมือนคุณอยู่ในจุดที่คุณตกตะกอนกับตัวเองได้แล้วอะค่ะ ว่าแบบพอละ เราเป็นอิสระจากตรงนั้นแล้วนะคะ จากเรื่องราวอะไรหลายอย่าง แล้วอยู่ในช่วงที่คุณกำลัง ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เปลี่ยนถ่ายคิดที่จะไม่อยู่ในสถานะตรงนี้ แล้วมันทำได้ดีด้วย เพราะพี่ไม่เห็นไพ่ของความทรมาน คุณรู้โปรเซส คุณเข้าใจ คุณเป็นอิสระจากมันแล้ว ยินดีด้วย นะคะ หลายๆท่านที่ถ้าสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ตัวคุณอยู่ในฟีลลิ่งประมาณนี้คุณอาจจะเหมาะกับคลิปนี้ได้นะ ไปดู ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวดูซิแล้วตอนนี้ตัวคุณเราเป็นยังไง ขอไพ่หน่อยนะคะ ตัวคุณชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรที่ได้คลิปนี้นะคะ Wheel of Fortune 5 ดาบ The Star The Lovers ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจคู่รักอะพี่มองแบบนั้น ถามว่าคุณยังมองความรักความสัมพันธ์ดีอยู่ไหมใช่ มันยัง มีความหวังอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ยึดติดว่ามันจะต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นน่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนตัวคุณเองไม่ได้เอาเรื่องของความสัมพันธ์มาใส่ใจ นะคะ คุณมุ่งคุณโฟกัสไปที่อย่างอื่นเพราะ อย่างอื่นก่อน เพราะพี่ไม่เห็นว่าคุณอยากจะเผชิญหน้ากับความรักความสัมพันธ์เลย คุณมีเป้าหมายนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะวางเรื่องความรักไว้เป็น first priority เพราะคุณใช้ความรักในการขับเคลื่อนเป็นแรงบันดาลใจในการ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต แต่ปัจจุบันคุณเข้าใจได้แล้วว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมันก็ไม่จำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยความรักนี่ มันขับเคลื่อนด้วยพลังงานอื่น ๆ ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่เห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะของ คุณไม่ได้โฟกัสกับมันอะ คุณไม่ได้อยากที่จะเผชิญหน้ากับมัน แต่ถามว่าคุณยังศรัทธาคุณยังเชื่อมั่นอยู่ไหมใช่ คุณยังมีตรงนั้นอยู่ แต่คุณเก็บไว้เป็นความเชื่อลึกๆในใจ แต่คุณไม่ได้ยึดถือมันเป็นที่พึ่งเหมือนที่ผ่านมา พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะอ่ะ ไปต่อไปต่อ แล้วความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาล่ะจ๊ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา ตรงนั้นเห็นราศีธนูนะ ราศีกุม แล้วก็ มิถุนนะคะ Tower ชัดเจน สองดาบ Empress The Moon ความ รู้สึกที่คุณมีต่อเขาชัดเจนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันพังไม่เหลือแล้วล่ะ มันเลิกก็คือเลิกคุณเข้าใจ เพราะว่า แต่สิ่งหนึ่งที่มันมีความคงค้างอยู่ตรงนั้น พี่มองว่าคุณติดขัดในเรื่องของ เหมือนแบบอยากจะเห็นว่าคนแบบไหนใครกันนะที่จะได้ลงเอยกับคนคนนี้ฟีลประมาณนั้นน่ะ คุณอยากรู้อะไรเงี้ยว่าสเปคจริงๆของคนคนนี้เขาเป็นยังไงกันแน่ คนที่เขาจะเลือกคนที่เขาจะรักคนที่เขาจะ ลงเอยด้วยลงเอยด้วยมันคือใคร หน้าตาแบบไหน การศึกษาเป็นยังไง ฐานะความรู้ ลักษณะนิสัยเป็นยังไงหรอ คือคนที่จะได้ลงเอยอะไรเงี้ย คือคุณเคาะไม่ออก แต่แบบมันคือเป็นความสงสัยที่มันอยู่ภายในตัวคุณที่ยังคงติดขัดอยู่นะ อะไรแบบนี้ แต่คุณก็ยอมรับกับสถานะความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ คุณรู้อยู่แล้วนะคะอ่ะถ้าหน้าไพ่เรื่องราวของคุณเป็นประมาณนี้มันก็ประมาณเนี้ย ไปดูกันว่าแล้วตัวเขาอ่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไง ขอไพ่ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ตัวเขานะเป็นยังไงมั่งตอนนี้ที่คุณนึกถึงนะเด็กถือถ้วย ถ้าตัวเขาไม่ไปรักใครก็มีใครมารักเขาอะ <laughs> มาหยิบยื่นมานิยมชมชอบนะคะ เป็นคนอายุน้อยๆนะ มีคนมาหยิบยื่นนะคะ มีคนมาโค้งให้ มีคนมาเรียกว่าอ่อนน้อมนะคะ ทำตัวน่ารักใส่นะ พี่มองว่าแบบนั้นนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ สถานการณ์ชีวิตตัวเขาตอนนี้เป็นอย่างไร ชาวธาตุน้ำ คนคนนั้นของคุณเป็นอย่างไร The Chariot โอ้ The Chariot ไพ่สี่ถ้วย ว้าว มี7ดาบด้วย 10ไม้ โอเค สิ่งที่พี่เห็นนะ พี่มีความรู้สึกเขาเป็นคนที่มีคู่แข่งเยอะ ไม่ได้มองในเรื่องความรักหรอก มองในเรื่องของความ ในเรื่องของหน้าที่การงาน คนคนนี้มีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมาย คนคนนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่นิ่งๆนะคะ สถานการณ์ในชีวิตเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเดินทางบ่อยนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ในประเทศเท่าไหร่ อาจจะต้องแบบโอเคไปไกลถึงต่างประเทศ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชีพจรลงเท้านะคะ มีอะไรหลายอย่างที่เขาทำนะคะ หลายอย่างที่เขาซุ่มทำ ที่เขาทำงานหนัก แล้วเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องทำให้สำเร็จ ไอ้คนรอบๆข้างตัวเขาที่หยิบยื่นข้อเสนอมาช่วยให้มันไม่ตรงโจทย์ที่เขาอยากได้อะ เขามีความรู้สึกโอเค มันมีทางเลือก มันมีอะไรเข้ามาก็จริง แต่ว่าเหมือนตอนนี้ถ้าเขากำลังอยู่ในช่วงที่โฟกัสกับความสำเร็จกำลังจะสอบ กำลังจะแข่ง กำลังเรียน กำลังอะไรก็แล้วแต่ หรือกำลังจะเลื่อนขั้น something บางอย่าง ไอ้เรื่องความรัก ความสัมพันธ์ น้ำใจไมตรีที่หยิบยื่นมาให้หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้อยากได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ที่เขาอยากจะได้ สมมติถ้าเราอยากกินไอศครีมใช่ป่ะ เราได้วานิลามา ไม่ ฉันอยากได้สตรอเบอรี่ ฉันอยากได้สตรอเบอรี่ feel ประมาณนั้นอะ ไม่พึงพอใจนะคะ สถานการณ์ที่เห็นอยู่เป็นแบบนั้น อ่ะ ไปดูกันต่อว่าแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะเป็นยังไงนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร 6 ไม้ 6 ไม้ 9 เหรียญ ว้าว แม่สาวน้อย หน้าไพ่เนี่ยเป็นลักษณะถ้าคุณยังโสดอยู่นะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบโสด สวย รวยมาก ดีไหม ดี นะคะ ถ้า คนที่มาฟังเป็นผู้ชายเขาก็มองว่าคุณก็เท่ไม่เบาอ่ะ คุณมีเงิน คุณมีงาน คุณประสบความสำเร็จ แล้วชีวิตคุณเป็นอิสระ นะคะ คุณเป็นคนที่ มีทักษะ มีความรู้ มีอะไรหลายๆอย่างที่ เรียกว่าคนอื่นไม่มีอ่ะ คุณเป็นอิสระจากตัวเขาได้ คุณเป็นอิสระจากงาน จากการควบคุมซัมติงบางอย่างได้ โดยคุณเป็นคนเอามันอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ นะ ถ้าตัวเขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ เขารู้เลยว่าเขาจะต้องเป็นคนเข้ามาแล้วยอมซีโรราบให้กับคุณ ขอใช้คำนี้ ยอมซีโรราบให้กับคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ เหนือขึ้นไปอีกอ่ะ นะ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่ เป็นแนวการชื่นชมนะคะ มาในแนวของความชื่นชมนะ ชาวธาตุน้ำคนคนนี้ ไหนไปดูกันหน่อยแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหมล่ะ คุณปังขนาดนี้ ธาตุน้ำ ฮึม อยากกลับมาหาคุณไหม ดูสิ 6 ดาบ 4 เหรียญ ไพ่ The World ไพ่เด็กถือดาบ หน้าไพ่เหมือนได้แค่2อะ คุณบล็อกเขาไปหรือเปล่า คุณห่างหายกับเขาไปหรือเปล่า นะคะ หน้าไพ่เนี่ย ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามันกลับมาไม่ได้ เขาก็จำใจที่จะต้องเดินไปนะ มันยาก นะคะ มันยากอะ ถ้ากลับมาไม่ได้ก็คงจำใจที่ต้องเดินไป นะ สนอกสนใจอยู่แต่ว่ามันทำไงได้ มันกลับมาไม่ได้นะ ไหนดูซิ จะได้มีโอกาสกลับมาไหมล่ะ 5 เหรียญ โอ้โห Devil 2 ดาบ 6 ถ้วย โอกาสกลับมามี แล้วกลับมาแบบ เฟลด้วยนะคะ กลับมาเหมือนมันขาดแคลน มันคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะ บางท่านมีประเด็นมีปัญหาให้ความช่วยเหลือเรื่องเงิน แต่ในบางท่านเนี่ยกลับมาเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่า มันตัดไม่ได้อะมันตัดไม่ได้อะมันคิดถึงจริงๆอะไม่เหมือนคนอื่นนะ ทำไมมันไม่เหมือนคนอื่น ไม่รู้จะไปทำยังไงไปหาอย่างนี้ได้ที่ไหน ฟีลประมาณนี้ค่ะ เขาคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดูสิ Hermit ควีนดาบ เธอทิ้งฉันให้อยู่คนเดียว อย่างนี้หรือเปล่า เธอหายไปเลย <laughs> หน้าไพ่เหมือนคุณเทเขาหรือเปล่าชาวธาตุน้ำคนที่ได้คลิปนี้ คุณเทเขาแน่ๆ และถ้าเขาคือคนที่อายุเยอะกว่า คุณเทเขาแน่ๆ นะคะ คุณเท คุณปล่อยเขาเหงา เฝ้ารอ หายหน้าไปเลยนะคะ หายแซบหายสอยไปเลย นะคะ คุณโหดมากเลยอ่ะ แล้วเขาเฝ้ารอนะ ไหนดูสิ เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ ขอไพ่หน่อย เขามีคนใหม่ไปหรือยัง มีไพ่10เหรียญ มีไพ่ The Empress มีไพ่ Tower อายะ แล้วมีไพ่4ดาบ จากหน้าไพ่เนี่ยคนที่ควรจะเป็นคนในชีวิตเขาผูกพันยั่งยืนมายาวนาน พร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ได้ เป็นครอบครัวกันได้ได้เลิกลากับเขาไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เห็นนะคะ ตอนนี้ตัวเขายังไม่ได้มีใครใหม่ อันนี้ในเคสของคนที่ต่างคนต่างรู้ว่าโสดอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีคู่อะเรามาดูอันนี้ไม่ได้เด้อ ไม่ได้เด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคนที่ได้หน้าไพ่นี้นะคะ ตัวเขาเองนะ เป็นคนที่ยังไม่ได้มีคนใหม่ และที่สำคัญคือมันชัดเจนว่าคนที่เขาตั้งใจจะเป็นคนคนนั้นในชีวิตอะเลิกกับเขาไป นะคะ เลิกกับเขาไปนะ โอเค ไหนไปดูซิ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะชาวธาตุน้ำ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ดูซิ The Magician 9ดาบ และไพ่ Emperor และไพ่ King ไม้ หน้าไพ่เหมือนตัวคุณเองไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นได้ด้วยตัวเองนะ ความสัมพันธ์นี้จะต้องได้คนกลางเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเอาด้วยเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรเข้ามานะคะ แต่บางอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนมีคนใดคนหนึ่งถูกมัดมือไว้แบบนี้ นะคะ ทำงานทำหน้าที่อะไรตามความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ นะคะ ต้องได้คนอื่นมาช่วยเหลือ แต่พี่มองว่าเดี๋ยวจะมีการเอาเรื่องของความจำเป็นเข้ามาเป็นเหตุ นะคะ เพื่อให้ได้พูดให้ได้คุย พี่มองแบบนั้นนะ ไหนดูซิ แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณนะ ชาวธาตุน้ำ เขาอยากบอกอะไรกับคุณจ๊ะ The Lovers Hierophant นะ The Moon นะ แล้วไพ่5ไม้ เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องราวของความเชื่อเข้ามาด้วยกฎธรรมเนียมประเพณีนะคะอะไรหลายๆอย่างถึงเราจะรักกันมากแค่ไหนแต่ว่าณเวลาเนี้ย มันทำให้เราไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปได้อย่างใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปรับความเข้าใจกันสักนิดนึงเข้าอกเข้าใจตรงนี้ด้วยถึงแม้จะรู้สึกรักถามว่ารักไหมมีความรักแน่นอนค่ะแต่คำว่าถูกต้องเนี่ย ตามความเชื่อเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของกฎระเบียบถึงบอกว่ามันมีตรงนี้เขามีไพ่9ดาบขึ้นมาซึ่ง9ดาบสำรับนี้เป็นอะไรที่มัดมืออยู่คุณต้องดูว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานะไหน เขาอาจจะเหมือนถ้าเขายังไม่มีความมั่นคงในชีวิตยังไม่มีอาชีพที่มั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขายังไม่พร้อมกลับมาเพื่อที่จะดูแลคุณก็ได้นะเราลองคิดในแง่นี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารักไหมรักนั่นแหละแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างก็ต้องรอแล้วคนคนนี้เป็นคนที่เข้าตามตรอกออกตามประตู นะเพราะฉะนั้นแล้วช้าๆแต่ได้พาเล่มงามนะคะประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวง แบบ Random นะคะสองคนคุยเก่าคนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ